โอเค เอา ใช่ว่าเหรอผมลงมาจะขึ้นบ่
โอ้มันเหลืออยู่ครับพี่
ครับผม ใครจะสั่งบักหอยจูบสั่งได้นะครับกับเฮียตี อ่า ครับผม โลละ สิบสองขีด เออ <laughs> ไอ้ ปลาพวกผมตำปะ ทำไมไม่แต่ปลาจีนเดี๋ยวที่ แต่มันมันก็คือกันเนาะ โอ้แต่เดี๋ยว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  อ้ำอ้ำ มาแต่เพี้ยนไปก่อนนี่มีอยู่นี่ นี่ แต่เพี้ยนไหม
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
ขึ้นไปก่อนนี่
ขึ้นไปไปเลย
พอพอคนเขาเจ้ามาเอาแต่เพี้ยน
พอไปมาเอา
พอเฒ่าบอกอ้ำ
ถามเพิ่นไปหรอ
กระซัง
ว่าเพิ่นให้เป็นไป
โอ้ยผมเพิ่งอัดเสียงมาที่นี่
บ่ถามไปว่าเพิ่นให้เป็นไป
เนี่ย
อืม
นี่
เดินไป
ปลาปลาเข็งปลาตัว โอ้ยเบิ่งดีว่ะ
ยินน้ำอยู่สามคนกับพวกอยู่ย้อนเลย เงินไหล
กระบุหูจากนอกครับอายเออ
เอ้ย
ด่าโลดด่าให้นั่นน่ะ
บ่ได้ด่าว่ามันบ่อยู่ด่ากี่รถก็ได้
ให้โลดว่าเชียดอกกระบุหูจักแหม่
บ่แม่นดอกบักอ้ามันหูอยู่มันทำท่ากวนกู
<laughs>
บ่มุมมันว่าต้องต้องกวนเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดนั่นสิแล้ว อีหยังคือกัน มันว่านี่กูปลาคือกันหามันนี่ กวนกูขนาดเลยน้องนุ่ง
อืม เอา แม่ว่าดิ
เอาสิลากบ่ล่ะ ลากอีกบ่
สั้นแล้วเอาลงมาถ่ายคลิปก็เอาออกจากผม เดี๋ยวเออเดี๋ยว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 ให้มันมันมีอะไรก่อน
มา มาลากอีก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไปพักก่อนไอ้ไอ้พักก่อนนะ